กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กับ Hear Ming Channel เช่นเคย วันนี้เราจะมาทำ Animation ใน Animate อย่างง่ายกันนะครับนะ เริ่มมาแล้วก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ เป็นหน้าต่างเลือกเอ่อขนาด หรือว่าเราจะปรับเองตรงนี้ก็ได้นะครับนะ frame rate ปรับตรงนี้นะครับ แล้วก็กด create ขึ้น เริ่มมาเราก็จะเจอ กระดาษนะฮะ เป็นหน้าต่างแบบนี้ บางคนไอ้ตรงนี้ก็อาจจะไปอยู่ฝั่งนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ สามารถย้ายได้ ก็ กระดาษเนี่ย สามารถซูมเข้าออกได้ control ลบ แต่ control บวกจะซูมเข้าไม่ได้ต้องกด Z นะกด Z ก็จะเป็นรูป แว่นขยายสามารถกดเข้าไปได้ กดตัว B ก็จะกลายเป็นแปรงแปรงไว้เขียนเขียนได้ เอาไว้วาดรูปนะครับ กด Ctrl Z ก็คือการลบ ย้อนกลับอะไรประมาณนี้นะครับนะ กดตัว B ก็จะเป็นถัง เอ้ยไม่ใช่กดตัว K ก็จะเป็นถังสีนะครับนะ แต่ว่าถังสีก็ไม่สามารถคลิกได้ ยังไม่สามารถวางได้ นอกจากเราจะ วาดรูปแบบปิดสนิท ถึงจะเทสีลงไปแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราวาดรูปแบบไม่ปิดสนิท เราก็จะไม่สามารถเทสีลงไปอย่างนี้ได้ นะครับนะ เปลี่ยนสีได้ตรงนี้นะฮะ เนี่ยเปลี่ยนสีได้ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องของ layer กันนะครับนะ layer ก็แถบตรงนี้นะครับนะ ใน layer เราก็จะมีเฟรม <coughs> เฟรมตรงนี้นะครับ เฟรมตรงนี้เราสามารถ วาดรูปเข้าไปได้ layer นะฮะ layer เราสามารถเพิ่มได้โดยการกดตรงนี้นะฮะ new layer ปาบปาบ เราเพิ่มไปสักสาม layer มีให้มันหนึ่งเฟรมนะครับ เราก็สามารถวาดรูปเนี่ยเข้าไปในเฟรมนั้นได้นะครับ คลิกไปที่เฟรมที่ สี่สิบ นะครับนะ กด เอฟ ห้า จะเป็นการยืดเฟรมตั้งแต่เฟรมที่หนึ่งจนถึงเฟรมที่ สี่สิบ จะเป็นการยืดเฟรมเดิมอะเฟรมที่เราวาด ตัวละครของเราลงไป ยืดตั้งแต่เฟรมที่หนึ่งถึงเฟรมที่ สี่สิบ กด เอฟ หก นะครับนะ ก็จะเป็นการ แบ่งเฟรมนะครับ เป็นสองเฟรมแบบนี้ แต่ก็เป็นเฟรมเดิมที่เอามาจากเฟรมแรก ก็จะเป็นตัวละครตัวเดียวกันแต่แค่ แบ่งเฟรมเฉยๆนะครับนะ กด เอฟ เจ็ด เพื่อเพิ่ม layer เปล่าๆ ก็คือกระดาษโล่งๆที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาทำให้ตัวละครของเราขยับได้นะครับนะ วิธีแรกก็คือวาดเฟรมต่อเฟรม แบบนี้เลยนะครับ นี่ กดมาสักเฟรมที่ห้า กด เอฟ หก นะครับนะ เอฟ หก แล้วก็ทำการ ลบ ลบขานะครับนะ ยังลบสามารถปรับความใหญ่ได้ กดไปที่ property อันนี้จะเป็นแบบว่าเพิ่มขนาดของแปรงของเรา หรือว่าจะเป็น แปรงเขียนก็สามารถเพิ่มได้นะครับนะ ตอนที่เราจะวาดขาใหม่ขึ้นมาเนี่ย เราสามารถกด ตรงนี้ได้นะ กดปุ๊บเราก็จะมองเห็นว่า layer หลังๆเนี่ย layer ก่อนหน้านี้ เราวาดอะไรไว้บ้าง เนี่ยวาดอันนี้เอาไว้ใช่ไหมครับ เราจะทำให้มันขยับยังไง แล้วก็ ขยับอย่างนี้เลย นี่สามารถกดปิดได้นะครับนะ แล้วก็กด เอฟ หก ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ทำการ ลบ ขาทิ้ง แล้วสุดท้ายก็กด เอฟ ห้า นะครับนะ เท่านี้เราก็จะเห็นว่า Animation ของเราขยับแบบ ทำให้มันลูป อยากให้มันขยับไปยาวๆเลย แต่เราขี้เกียจวาดแล้ว เราก็กดไปตั้งแต่ layer แรก แล้วแล้วก็กดไปตั้งแต่เฟรมแรก กด Shift แล้วก็กดคุม แบบนี้นะครับนะ คลิกขวา Copy Frame หรือ Cut Frame ก็ได้นะครับ กด Cut Frame ไป กดมาที่ Library นะครับนะ เพื่อสร้าง Symbol กดคลิกขวานะครับนะ New Symbol ให้เราเปลี่ยน Type ชนิดนะครับ เปลี่ยนเป็นกราฟิกนะครับนะ แล้วก็กดโอเค กดคลิกขวาแล้วก็กด Paste Frame นะครับ เฟรมที่เราตัดตะกี้ก็จะมาอยู่ในนี้ แล้วเราก็กลับไปที่สกรีนหนึ่งนะครับนะ สกรีนหนึ่งที่อยู่ด้านบนนี้ตะกี้เราอยู่ใน symbol ไง เนี่ยอยู่ใน symbol ตรงนี้นะ แล้วเราก็กลับไปที่สกรีนหนึ่ง แล้วก็ลาก ลากมันมา อย่างนี้เลยฮะ ตอนนี้เราก็จะได้ตัวละครทั้งแถบ เห็นไหมทั้งแถบมันเปลี่ยนไป กด เอฟ ห้า เพิ่มความยาวให้มันเดิน เรามาดูนะฮะ กด play มันก็จะเดินอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ตามใจเราเลย เราอยากให้มันยาวเท่าไหร่ มันเป็นการลูป ยาวเท่าไหร่นะครับนะ ก็ ทำไปเลย นี่คนแบบเดินอยู่กับที่นะครับนะ เราจะทำให้คนเนี่ยเดินไปข้างหน้า เราก็กดไปที่ layer ต้องการ ก็คืออยากให้มันเดินจะไปถึงตรงเนี้ย กี่นาที ความเร็ว ในการเดินเท่าไหร่ เดี๋ยวมาเนี่ยนะครับ กด เอฟ หก ออกมาเป็นสองเฟรม กดเฟรมล่าสุดแล้วก็ลากตัวละครของเราให้มันเดินออกมาตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็มากดระหว่างเฟรม ระหว่างสองอันนี้ คลิกขวา Create Classic Tween เท่านี้ตัวละครเราก็จะสามารถเดินไปข้างหน้าตามที่เราต้องการได้แล้วนะครับนะ ต่อไปเป็นเรื่องของกล้องนะครับนะ ให้กดเข้าไปที่รูปตัวละครตัวกล้องนะครับนะ หรือว่าจะกด C ก็ได้นะครับนะ ก็จะ ขึ้นแถบอันนี้ขึ้นมานะครับ คาเมล่าเป็นกล้อง บางคนถ้าเกิด มองไม่เห็นขอบกล้อง ก็ใส่พื้นหลังครับ กด เอฟ ห้า มาถึงตรงนี้เลย แล้วก็ใส่พื้นหลัง ผมอาจจะใช้เป็น สีดำมองไม่เห็น พื้นหลังผมขอใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับนะ นี่เราก็จะมองเห็นแล้วว่ากล้องเนี่ย มีเส้นอยู่ตรงนี้ อันนี้คือขอบกล้องนะครับนะ เริ่มมาเราจะให้เห็นทั้งหมดอย่างนี้นะครับนะ แล้วเราอยากให้ซูมไปที่ตัวละครนะครับนะ ตอนเดินถึงตรงนี้แล้วให้ซูม ซูมมาตรงนี้ ให้เรากด เอฟ หก เพื่อแบ่งแยกเฟรม สองเฟรมอย่างนี้นะครับนะ แล้วก็กดซูม กดเลื่อน ซูมออกนิดนึงนะครับนะ ให้มันสมส่วน และหลังจากนั้นเราก็มากดคลิกขวาระหว่างเฟรม แล้วก็ Create Classic Tween เช่นเคย นี่นะฮะ กล้องก็จะซูม ซูมไปที่ตัวละคร ซูมไปที่เส้นชัยของตัวละครนั่นเองนะครับนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป การสอนทำ Animation ใน Animate นะครับนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub นะครับนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ